สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
หนาวบ่ตาโดย
เย็นมื้อนี้ว่าหนาวเย็น
โอ้ยนอนอาดลาดเลยเนาะเบิ่งอีหยังนั่น โอ้
ตัวจับ
มึง
ต
มึงแต่เขากินแล้วก็กลืนน้ำ
ัวจับตัวจับ
กลืนน้ำลาย ตาโดยเขามีเมนูหนึ่งเดี๋ยวถ้ากินเด้อไป
โอ้ยงเมียนดอก
โอ้ยแม่นนี่หยังสองหน่วยนั่นกินบ่ได้ของเบื่อของตายเบี้ย <laughs> ไปอ้ายไปอ่ะสำหรับคลิปนี้มาจากหากบหาเขียดแล้วเนาะค่ะเนาะเซาเจยเสเอียนี่
สวัสดีครับ
ไป
โอ้ยขึ้นเอาเลยมันจังเลือกได้
กกบักยมของยายทุนดกดกดก
กว้างเอาดีกว่า
เต็มต้นเลย
กว้างเอาก็บ่ได้งาหัก
นะ เอานั่นแหละแมงสุเออนั่นเฮ็ดมาให้อยู่ แมงสุสุเอา ดกดกดก แค่เห็นบักยมกับน้ำลายแตกแล้ว
สิได้เชื่อมไว้อยู่พี่น้องเพราะว่าเสียดายแหม
เนียน
สิได้ขอยายทุนเชื่อมจัก
บางเทื่อก็หล่นถิ่มเนาะ โอ้ดกดกดก เดี๋ยวสิตำบักยมใส่ปูดอง อืม อืม มื้อนี้ลมพายุแรงแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำเบิดมื้อเบิดเว็นเลย
ตามจริงมีมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็ ไงมาแล้วมื้อเช้านะ สองสามเม็ด ส่ำนั้นก็พอแล้วบ่ต้องมาหลาย
มาหลายก็ได้
พอได้หาเห็ดนะ
แม่น
โอ้ย
เห็ดเพิ่งขมออกเลยว่ะ
อืม
ออกอีหลี
ตำพริกกับกระเทียมบักยมที่ล้างแล้วลงไป ทีละหน่อย มาหยังพ่อใหญ่
เขาสิไปพุ่น
ย่างรถไฟ
ยางลบไปไหม
แล้วขาดความอบอุ่น
เอาเหลืออยู่หั่นเอาบุญอยู่เด้
เรื่องก็อุ่นอยู่นี่หนาวเลยนี่ลมลมพัดมาทางพี่ นี่ปูนาดองของสาวเจ้ยออกจากช่องฟิต
สลับผงชูรสดิ
จะไปตัวไว้แล้วต้น
เออแค่ตำซะมันก็อันนี้ล่ะ
ป่า
น้ำลายแตกล่ะ
ป่ามีต้น
อืม
ต้นขี้เหล็ก
หมุนโขก
หมุนเดี๋ยวมัน
หมุน
ทันทันทุบนี่มันสิง่ายเรามายัวยัวเอาเสื้อนี่น้ำกองกันอยู่นี่ตำบ่ได้ดินี่
ปรุงรส น้ำตาลไปทีนี้ ยั่ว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  หอมหอม
ปูลง
ปูนาลง มาแล้วล่ะค่ะพี่น้องมาตำบักยมเห็นแล้วน้ำลายแตกบ่ อืม โอ้ย
เอ๊ะ
มาเยเราค่าร้านหน่อย สวัสดีค่ะพี่น้องมาเห็นนางนาล่ะ
ค่ะพี่น้อง
บาวีตั้มซื่อๆตั้มไห้แต่บ่กิน มาอืม
จะโดยเราเอากบมาแต่ไส
อืมโอ๊ย
รถได้บ่กู
หามากเยอะ
ปัญญานี่จะแม่ตาดีเนาะ
เรามาลอยเอากบดินี่
อันจะแม่นกบถอดเสื้องไว้อยู่ไปไหนกัน จะมักหนอนตาโดด มันก็จะเหรอ
โอ้ย
เออ
มาถั่วยายเหลา
ให้เจ้ายำคอยสิขึ้นน้ำลายลัด
อืม
มันบ่เผ็ด
อืม
อันนี้มันถือกน้ำมันน้ำปลาแดกยกโคก
เศร้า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 อย่าหาตัวคอย
น้ำปลาแดกยกโคกสีมันเป็นแบบนี้สีสีเป็นตาแซ่บ
เอาเลย พูดกันนี้เจอแต่โคตรข้อเรา
อืม
สีปตากิน
สีเป็นตากิน
แสบแห้งค่ะพี่น้อง จวด
เออ เออ
ตะโดยกันกินสมดีดีดี
ขึ้นเอาขึ้นเอา
อืม อืม ปุ่นมาแล้วปุ่น
คร
อืมั
บ เอาเลยปัดแตนเสื้อแซ่บ
เราเอากบมาแต่ไสคือสิได้กินกบนำเขา
พ่อจะถ่วงเราก็ทำแล้ว
หามากเนาะ
มา
นั่นโกะทอดอยู่ข้างอัน กบทอดเขียดทอด โอ้แสบแห้ง
โอ้ยไปกินน้ำปลาแตนบ่ได้ดอกลูก
มา
<laughs> กินบ่ได้ดอก
มา
กินบ่ได้กันกินได้แม่จิป้อน
อืม อืม
โอ้ยน่าจะเอาไปไว้พุ่นเนาะ
ยังวะ ของมากเกิน ตอนที่มัน กำลัง โซเราโทษเนาะ
แม่นแท้มีผักแว่นกินกับก็แซ่บเข้ากันเดะนี่
นะ
เข้ากันอีหลี
นี่แต่นี่ก็ตัวนี้คัก
กับกบน่ะ
เออ
มันได้ถ้วยละยัน ละยันบาวิดได้ล้างถ้วยอีกแล้วก็เลยบ่ห้อง
โอ้แต่ส่ำนั้นก็แปดแล้วล่ะ
ห้อง
ได้ส่ำได้ล้างคือเก่า
อ่ะ
อือ
ไว้ดูเลย
เอามาตัวยายเหลา
เอาเลยคอยจะขึ้นน้ำลายลัดบอกว่า
เราเห็นแต่สิเรากินบ่ได้ดอก
เห็นแต่ส้มหนาซื่อส้มแต่ส้มหนาเป็นหยังก็บ่เผ็ด
เอาอันนี้นะ เขาที่ซื้อในอ้ายแผ่น
มันบักแตงโมแดงๆคือกินดีแท้นั่น
อันนั้นก็บักแตงโมเอามาผ่าที่ละอยากบ่
คือบ่ย้าน คือบ่ย้านเผ็ด
ไอ้บ่มีสิว่ามาผ่านี่
เฮ้ยกินบ่ได้แล้ว
โอ้ยย้าน ย้านได้เราเข้าโรงพยาบาลเว้ย
งดก่อน
เอ้ยยายเรากินมื้อนั้นไข่แน่อยู่ไอ้บักแตงบักนัดบอกว่าซื้อมาให้นำแน่
แหละเบาหวาน
หน่วยแปดสิบบาทพุ่นเด้นั่น
เบาหวานสองร้อย
แปดสิบก็ซื้อไปหยังอะ
สองร้อยกว่าก็เลยงดก่อน อยากยังไงก็อดเอา
หน่วยละร้อยก็ซื้อมาเด้อเอามาให้ยายเราหน่วยหนึ่ง
ตอนนี้ลดเหลือร้อยสามสิบหกมื้อเช้าเจาะน้ำตาล
โอ้เขาขายเบิดแล้ว
ยาย
เบิดแล้ว
ยายมักกินอยู่บักแตงอันนี้แหม่มันแซ่บ
ขนาดเจาะ เจาะหลัง หลังกินกาแฟดำ
กินคืออยู่ดีไม่แห้งอยู่บักแตงแดงๆมื้อนั้นอีเจอแล้วมาพายายกินหลายกว่าหมู่
ไปบ่มาเจาะหลังกิน
เออก็ลองเจาะเบิ่งหลังกินนั่นแหละ ก็ยัง
เจาะแล้วจะค่อยกินอะไรวะลองเจาะแล้วจะค่อยกิน
ขนาดบาวสุวิทนั่น เขาไปเจาะช่วงบ่ายหมอเขาก็หมอเขาก็คำนวณตัดออกนำประมาณร้อยยี่สิบกว่าก็ตัดออกจากสิบกว่าจังซี่
แม่เตียนจะว่าไปไสคนสิไปเอางัวกินน้ำแม่ก็
ก็แบบว่ามันบ่มีเวลาจังซี่นะ
บ่อยู่เฮือนเว้ยสิให้แม่เตียนเอาน้องให้แม่
อุ๊ยเขาขี่รถไปหัวหน่อย
นอนว่า
อืม
เขาเดียวหายอุ้ยลูกกูเห็นเขากินก็อยากนำ
<laughs> มันบ่มีแนวยำเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลานหน่อยก็อยากเน็ตปัดจันกินคือสิแซ่บมันว่า
อืมอ่ะโอ้ยน้ำลายยืดเลยลูกเขา <laughs> โอ้ยจังเหิบอันนี้จังเหิบขี้มูกที่ดัง
บ่ตำสมบักฮงใส่กับปูดองนะเว้ยคือสิแซ่บ
อืมอยากกินสมอันนี้
อยากกินสมบักยมนะ
อืมสมบักยมสมบักขามแล้วว่ามันสิมาทาอันนี้เด้นี่ก็แสบกันไปเบิดเลยจีเนี่ยอืม
อุ้ยอย่าเล่นก็ปากแตนปากแตนสิกิน
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมาถึงบรรยากาศสิครึมๆแต่ก็แซ่บ
มันสิได้บ้านเฮามันถ้ามีหยังม่วง
นี่เขาว่ากินให้หมดเด้อเขาว่า
กินบางยมก่อน
อืมเฮ้ยน้ำลายยืดแล้วเนาะอืมน้ำลายยืดเลยนะคุณอืม
มันบ่ได้หยังมันกินได้หลายอยู่
อืมกินเอากินเอาสุดยอด
คือสองมื้อนะ
หน่อยหน่อย
อืมแซ่บแห้งอืมบ่กินข้าวเลยเนี่ยบ่กินข้าวเว้นจะกินสมเลยอืมคือเหมือนกันแหละ
มันเข้าแล้ว
กินมะขามกกตะโดดเออสุดยอดเลยอืมอืม
มันกี่พ่อเจ้าชั่วโมงเขาว่าไปหัวเคยถามมันบ่
อายุนะ
อืมเจ้าว่าเฮาไปสี่ชั่วโมงส้น
สี่สิบโมง
อืมไปชลบุรี
มันออกจากผีบ่ายสามไปหอดพุ่นสามทุ่ม
อืม
มันจักชั่วโมง
มันน้ำเพิ่มหกชั่วโมงเนาะ
ขับรถไฟกะ
ไปสาม
ได้
สี่ห้าหก
ได้เวลาหาชั่วโมงรถ
สามทุ่ม หกชั่วโมง
รถด่วนพิเศษด้วยสิ
สองคนเขาเมาหายตัวนึงนะก็กินมืดอีหลี
แซ่บหิวอยากแห้งนะกินมาถึงนี่ก็ตาปิดได้เนี่ย
ไม่ใช่จับผิดไอ้พิซซ่า
มาพิษ อืมพิษพิษหย่อนพิษพิษยามเฒ่าพิษสร้างเฒ่าเออ
พิซพิซซ่ามันกับปูนะ
แล้วก็ตาแล้วก็ตาแดง แต่ก็อยาก
มันไม่เจียนจะเป็นอย่างมาเว้ยสิบายสองแล้วเขาจะไปเอามากินน่ะ
อย่างงัวบ่ทันได้กินน้ำหั่น
บ่
เว้ยมันล่มมันบ่อยากดอก
กินคือเก่าแล้วงัวข่อยกินเพื่องเนาะ
มันบ่ค่อยกินกินอยู่ นะ
เอาวิทย์มาหนองพาได้เวียด
เอาหลานถาม อยู่หูอันนี้บ่ อยู่หูหล่อ อันร้านแอลเด้
เอามาไข่กลางคืนเนี่ยว่ามันล่ำจนว่าสองคืนละซ้ำบ่ล่ำเสียงอีสานนี่นะ
นะ โอ้นะยังว่าล่ำบอลบอลเลยนะ
เออแต่ไม่เขียนไปหล่อซอยเว้ย
นี่ยืนห่างจังสี่เลยได้หน่อย
แซ่บ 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 อยากบ่
อืม
ฮะ อยากบ่
เฮ้ย โอ้โอ้นี้ก่อน
กูน้ำลายจะเต็มท้อง
เดี๋ยวหวานไผ่ตั้มใส่มันบ่บ่แลมมึงไข่หวานไผ่
ฮะ บ่
เดี๋ยวโบราณ
ฮะ
หวานไผ่แบบโบราณนะตั้มหวานไผ่ท่ามันเย็น
คอยคอยตั้มอยู่มือแรกไหม เอาวิทย์ไม่เห็น
มึงโทรศัพท์
เฮ็ดนี่นะเฮ็ดคลิปนี่นะ
อืม
ยังสิได้เอาไว้
อืม คนละเครื่องคนละ อืมจะต่อยเป็นไหนแสบบ่
อืม แอบแอบ
เว้นเขากันหยาเราไปจ้าแสบอุ้ย
อืม
เบ้อเขาจะจิ้มนะจ๊ะคำ
ซิมซิมซิม
โอ้ยก็อยากยำกระปูคนแล้ว
อืม แซ่บ
ยำยำก็ยำแล้วก็พูดอย่างไร
อืม แซ่บเจ๊เราแซ่บแซ่บ
แสบอยู่ห่างเพชรแฮ่ พอเรื่องแสบมันแสบอยู่เฉพาะ หัวหน้าวิทย์เขาว่ากินให้เหมือนหนาเสียดายผงชูรสก็ว่า
แล้วโดยแล้วแก้มปลาถอด
นี่นะป้าสสลิดสำนีนะเอามาปีก
บ่ ตัวใหญ่ตีน้อยเพียงปี
แสบอยู่
ตัวน้อยๆตัวนี้ นั่นว่ะเนี่ยเหรอ มันกระปุกมันจะแสบ
นะ
บ่มีมือแกะ
ยำให้เนี่ย
<laughs> ปุ้น ไปแลนก่อนลูกไว้ ไปหุ่นไปขาดนี่นะเออแหละ ให้ยากินก่อน อืม แซ่บมาก อืม เขาเอิ่นว่ามันพิษสร้างก็เซาเจอสิตาแดง
พี่สร้างเลยเนาะ
อืม
ที่กระปูดิบ
กับปูดองจังซี่
ไงดอกโรยเจ้าก็สิมีมือยำ
เออใจหาย หายล่ะ
เนี่ยถ้าเจอยำมันเป็นตาแสบเป็นตากึ่มไล่ลัด
เอ้า
เออเนาะขาเอาในลูกจักขาอุ้ย อืมพี่น้องเอ้ย เห็นหลานกินก็เดือใจกึ่มไล่ลัดอดบ่ได้
อืม แซ่บ
แซ่บพริกตั้งกิโลนึงผู้ใดนั่นเจ้าว่า
บ่บ่บ่ ใส่เครื่องโล โอ้แซ่บแห้ง แซ่บจนหยุดบ่อยู่เลย
ปียามใดวะนี่
ฮะ อิหยัง ปิ้งมื้อเช้า มันเป็นหยัง อืม อืม
พี่กระปูมาเย็นนะครับนึงละ
ดูด แซ่บดีเนาะ
แสบอยู่ ที่ทนได้อยู่
เอ้าอุ้ย
อืม
เขาว่าแสบกับแสบของเขาอยู่หลี
ก็ยังว่าแซ่บ
ว่าเรื่องเพชรกับว่าเพชรปานใดสับ
เออพ่อสู่อยู่สีแดงซื่อๆอุ้ยแต่โดยอีหยังน่ะ อุ้ย
ต้องสิว่ามันนั่นบ่ มันอยาก
อืม มันดูหนูนั่น
เอ้าเนี่ย
มากดไหนเนี่ยอ้าย
เอาว่า
ได้เราก็บ่กดให้เขา
เอาว่า
กูก็เป็น กินเป็น
อืม แบบนี่แหละค่ะพี่น้อง กินสมบักยมอ่ะ
สวงบ่บัดนี้
สวงวะสวงวะสมหิวสมอยากอีดี พูดจานเกือบเบิดแล้วเดี๋ยวสิกินให้เบิดเลย ก็ตะโดดก็จะเรา ทำนี่แหละค่ะพี่น้องเรากันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ